แล้วราคาถูกมากนะคะ แค่ตัวละ 290 บาทเท่านั้นนะคะ มีใครรอกระโปรงพันอยู่บ้างคะกระโปรงพันของเปรี้ยวนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะมากี่รอบก็ขายหมดขายดีมากๆนะกระโปรงพันของเปรี้ยวนะคะ16 ชิ้น ฉะนั้นคนตัวเล็กใส่ได้นะคะ คนตัวเล็กก็คือเปรี้ยวใส่หุ่นให้ดูนะ เอวหุ่นนะคะ ประมาณ24 24 25นะคะ แล้วคนตัวใหญ่แบบเปรี้ยวก็ใส่ได้นะคะเปรี้ยวเอวประมาณ 32 33 นะคะ ได้ไปจนถึง 36 นะคะ แล้วราคาถูกมากนะคะ แค่ตัวละ 290 บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวนุ่งให้ดูนะ สาวไซส์ใหญ่แบบเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ไซส์เล็กแบบ ในหุ่นนะคะ ดูซิว่าใส่ออกมาเป็นยังไงนะคะ ได้ไหม นี่เป็นไซส์ใหญ่เนาะ เดี๋ยวให้ดูยังเหลือนะคะ ผ้าเหลือด้านในเยอะนะ นุ่งจะได้เห็นภาพนะคะว่ามัน เป็นยังไงเนาะ ได้นะคะพอ โอเค อ่ะเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบระหว่างไซส์เล็กนะคะเอว24เปรี้ยวเอว32 33ผ้ายังเหลือๆเลยนะคะ ใครชอบกระโปรงแบบเปรี้ยวนะ สั่งได้เลย สีก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สีแรก ก็คือสีที่เปรี้ยวใส่แล้วกันนะคะ สีแดงนะคะ สีที่2เป็นสีชมพูนะคะ ใส่สบายนะคะ ใส่กับเสื้อยืดก็สวย เสื้อกล้ามก็สวย เสื้อยืดสีขาว ไปทะเลไปทำงาน อยู่บ้านได้หมดเลย ที่สำคัญราคาไม่แพง 290 บาทเท่านั้นมาดูสีต่อไปนะคะ สีที่3นะ สีเขียวมิ้นท์ค่ะ สีเขียวมิ้นท์นะคะ สีที่4นะคะ ชมพูนูดสวยมากสีนี้นะ ชมพูนูดสั่งด่วนเลยนะคะ มาตัวเดียวนะคะ สีที่5นะคะ สีต่อไปนะ แดงเขียวนะคะ แดงเขียว แล้วก็ต่อไปแดงเขียวอีกลายหนึ่งนะคะ ติดกันนะ แดงเขียวคนละลายนะจ๊ะ สีขายดีมาแล้วสีขาวได้มาตัวเดียวนะ สีขาวสวยมากนะคะ ต่อไป สีส้มนะคะ แต่เป็นส้มพาสเทลเนาะ สวยสั่งได้เลยสวยค่ะ ต่อไปนะคะ ม่วงขาวค่ะอุ้ยสวย ม่วงขาวก็สวยใครชอบสลับสีนะ สั่งได้เลยนะคะ ต่อไป ม่วงเหลือง ผ้าทิ้งตัวมากตัวนี้นะคะแนะนำเลยสวย ต่อไปนะคะเขียวครีมจ้าเขียวครีมโอ้สวย สั่งเลยสวยทุกสีรอบนี้สีมาหวานๆทั้งนั้นเลยค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย ต่อไปนะคะสีเหลือง เหลืองมัสตาร์ดนะคะ มาดูสีขนมชั้นบ้างนะคะสีขนมชั้นนะคะแดงฟ้าครีมม่วงนะคะแดงฟ้าครีมแล้วก็ม่วงนะคะ สีขนมชั้นนะคะฟ้าชมพูส้มนะคะตัวสุดท้ายรีบสั่งด่วนเลยนะคะใครรอผ้าตัวนี้อยู่นะคะสีสวยๆ เจอแล้วรีบกดสั่งหรือรีบสั่งเลยนะคะเพราะช้าแล้วมักจะไม่พอนะคะขายไม่เคยเหลือนะคะตัวนี้นะใส่สบายมากตัวใหญ่ใส่ได้ตัวเล็กใส่ได้290 บาทสั่งเลยค่ะ